ชาวเขมรประท้วงปิดด่านชายแดน เรียกร้องกลับประเทศ หลังข้ามมาไทยแล้วกลับเข้าประเทศไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะพาไปฟังคอมเมนต์ชาวกัมพูชาต่อกรณีความขัดแย้ง ไทยกัมพูชา วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ด่านช่องสะงำ จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มชาวกัมพูชากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชา เปิดด่านจวม อำเภออัลลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งถูกประกาศปิดกระทันหันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ประท้วงส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยและครอบครัวที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย เพื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลโรคสมองและมะเร็งในโรงพยาบาลจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษ การปิดด่านทำให้พวกเขาไม่สามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาได้ ปัจจุบัน กองทัพภาคที่สองของไทยยังไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงการเปิดปิดด่านช่องสะงำ โดยยังคงเปิดให้บริการเฉพาะวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายได้แจ้งให้ชาวกัมพูชาที่ถือพาสปอร์ตและ border pass ไปใช้บริการที่จุดผ่านแดนถาวร ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ เพื่อเดินทางกลับประเทศ ทั้งนี้ ประเทศไทยยังคงใช้มาตรการด้านมนุษยธรรม อนุญาตให้ชาวกัมพูชาเข้ามาขอรับการรักษาพยาบาลได้ตามปกติ แต่การเข้าออกต้องเป็นไปตามประกาศของกองทัพภาคที่สอง เรื่องการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดน ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จากความเดือดร้อนนี้ มีชาวกัมพูชาหลายคนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานา เช่นคนนี้ได้บอกว่า ในฐานะชาวกัมพูชาที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์นี้ ความรู้สึกมันอัดอั้นตันใจจริงๆครับ ไม่รู้จะพูดยังไงให้หมด แต่ก็กลัวจะพูดเยอะไปแล้วมีปัญหากับตัวเอง ขอให้ความขัดแย้งนี้ยุติโดยไวครับ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ สงสารคนที่ป่วยมะเร็ง ต้องเดินทางไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ต่อมาค่ะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องมาปิดด่านแบบกระทันหันแบบนี้ พวกเราที่มาทำมาหากิน หรือแม้แต่คนที่ป่วยหนัก มาหาหมอที่ฝั่งไทยนี่ ไม่ใช่คนหรอครับ การที่ต้องมารอนอนข้างถนน หิวก็หิว ป่วยก็ป่วย มันไม่ใช่เรื่องที่ใครๆก็ทนได้ง่ายๆเลยนะ ผู้ใหญ่ช่วยมองเห็นพวกเราบ้างเถอะครับ ฟังต่อเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าชีวิตคนหรือของส่งออกครับ ความเห็นต่อมาค่ะ เรื่องแบนสินค้าไทยนี่ก็อีกเรื่อง ผมเห็นแล้วก็สงสัยว่ามันช่วยอะไรได้จริงหรอ ในเมื่อสินค้าเถื่อนก็ยังเข้ามาทางช่องทางอื่นอยู่ดี แล้วคนเดือดร้อนจริงๆ ก็คือพวกเราชาวบ้านนี่แหละครับ ที่ต้องซื้อของแพงขึ้น หรือไม่มีของใช้จำเป็นให้เลือกมากกว่าเมื่อก่อน ทำไมไม่หาทางออกที่ดีกว่านี้ครับ เม้นต่อมาค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านดูแลเรามากกว่ารัฐบาลเราอีกนะ คนต่อมาค่ะ ใครไม่เคยเจอจะไม่เข้าใจ น้ำตาลูกหลานที่รอพ่อแม่กลับบ้าน มันขมขื่นแค่ไหน ความเห็นต่อมาค่ะ อย่าให้คำว่านโยบายมาบดบังคำว่ามนุษยธรรมเลย เม้นต่อมาค่ะ ชีวิตมันยากขึ้นทุกวัน เงินทองก็หายาก พอมาเจอเรื่องปิดด่านแบบนี้ ค่าเดินทางก็เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว แถมยังต้องเสียเวลาไปกับการเดินทางที่แสนยาวไกล เพื่อกลับบ้านแค่ช่องจอมสุรินทร์ ใครจะแบกสังขารผู้ป่วยไปไหวครับ ผมสงสารคนที่เขาป่วยหนักจริงๆ ต่อมาค่ะ เวลามีเลือกตั้ง ทำไมถึงมาเคาะประตูบ้านได้ทุกหลัง แต่เวลาชาวบ้านเดือดร้อนกลับเงียบหาย คนต่อมาค่ะ หากประชาชนเป็นแค่เบี้ยในเกม ก็บอกกันตรงๆ จะได้เลิกหวัง ต่อมาค่ะ เราไม่อยากเป็นภาระใคร แค่อยากกลับบ้านเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ผมนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วครับ คิดถึงบ้าน คิดถึงลูกหลานที่รออยู่ที่บ้าน ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปกอดพวกเขาอีกครั้งเมื่อไหร่ ต้องมาทำงานที่นี่ก็เหนื่อยมากพอแล้ว หวังแค่ว่ารัฐบาลจะเห็นใจพวกเรา และหาทางออกให้โดยเร็วที่สุด คนต่อมาค่ะ ฟังข่าวทีไรได้แต่กลัว ไม่รู้พรุ่งนี้จะโดนปิดอะไรอีก ฟังต่อเลยค่ะ เขาปิดด่านแต่ไม่ปิดค่ารักษา เสียเงินก็ยังต้องอดทน ต่อมาค่ะ สินค้าก็แบน ด่านก็ปิด แล้วพวกเราจะเอาอะไรกิน เอาอะไรใช้ ความเห็นต่อมาค่ะ คนกัมพูชาส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ คือมาทำงานกับมาหาหมอครับ โรคภัยไข้เจ็บมันไม่รอใคร แล้วโรงพยาบาลในไทยก็ดีกว่าจริงๆ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากรักษาในประเทศนะครับ แต่บางโรค บางการรักษา มันจำเป็นจริงๆ ทำไมถึงต้องทำให้การเข้าถึงการรักษา มันยากขนาดนี้ด้วยล่ะครับ เม้นต่อมาค่ะ เงินก็ร่อยหรอ ค่าเดินทางก็แพงขึ้นทุกวัน จะไหวไหมเนี่ย ฟังต่อเลยค่ะ ป่วยหนักแต่ต้องไปรักษาที่ไทย เพราะในประเทศ อืม พูดไม่ออกจริงๆ ความเห็นต่อมาค่ะ ไม่เข้าใจเลยทำไมต้องทำให้ลำบากกันขนาดนี้ ต่อมาค่ะ ผมเห็นใจทุกคนที่อยู่ตรงนี้มาก พวกเราไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้ใครเลย แค่อยากจะใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม ทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ปิดด่านไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ความรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ค่านี่สิ เจ็บทุกครั้ง คนต่อมาค่ะ ปิดด่านแบบนี้คนจะกลับบ้านยังไงนะ ลูกเมียรออยู่ทางนั้น เม้นต่อมาค่ะ เป็นไข้หนักยังต้องมานอนรอหน้าด่าน อนาถแท้ชีวิตชาวบ้านตาดำๆ ความเห็นต่อมาค่ะ เมื่อก่อนการค้าขายชายแดนมันก็ดีนะ ช่วยให้คนมีงานทำ มีรายได้ แต่พอมีเรื่องแบบนี้ทุกอย่างก็พังทลายลงหมด เศรษฐกิจก็แย่ลงไปอีก แล้วใครล่ะที่ต้องรับผลกระทบ ก็พวกเราไงครับ ที่ต้องดิ้นรนหาทางรอดกันเอง ฟังต่อเลยค่ะ ถ้าผู้ใหญ่เจ็บป่วย เขาคงไม่ต้องรอเปิดด่านหรอก เดินทาง วี ไอ พี กันทั้งนั้น ต่อมาค่ะ บางคนอยู่โรงพยาบาลนานหลายเดือน แค่ได้ยินว่าจะกลับบ้านก็ร้องไห้ แล้วพอถึงเวลาก็ปิดด่าน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ผมไม่กล้าวิจารณ์อะไรมากหรอกครับ เพราะกลัวว่าพูดไปแล้วจะโดนจับหรือโดนอะไรที่แย่กว่าเดิม แต่ความรู้สึกมันอัดอั้นจนต้องระบายออกมาบ้าง หวังว่าเสียงเล็กๆของพวกเราจะไปถึงผู้ใหญ่บ้างนะครับ ว่าพวกเรากำลังลำบากแค่ไหน ต่อมาค่ะ ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวหายไปจากเฟซ แต่ฝากไว้ว่าพวกเราลำบากจริงๆ คนต่อมาค่ะ ทุกวันนี้คนเขมรซื้อยาไทย ใช้หมอไทย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไร เจ็บทั้งร่างกาย เจ็บทั้งใจ ความเห็นต่อมาค่ะ ผมไม่รู้จริงๆว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไร แต่ผลกระทบมันตกอยู่กับชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเราเสมอ สิ่งที่พวกเราต้องการตอนนี้คือความชัดเจนและทางออกที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่แค่การประกาศปิดด่านแล้ว ทิ้งให้พวกเราเผชิญชะตากรรมกันเอง ฟังต่อเลยค่ะ ได้ข่าวว่าให้ไปช่องจอม สุรินทร์ ใครจะแบกสังขารไปไหว ต่อมาค่ะ บอกว่าห้ามสินค้าไทย แต่ของเถื่อนก็ยังเท่าอยู่ดี แล้วใครเดือดร้อน ความเห็นต่อมาค่ะ มันเป็นความเจ็บปวดที่ต้องมาเห็นเพื่อนร่วมชาติอดอยากและเจ็บป่วยอยู่ตรงหน้า แต่ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่าการรอคอยอย่างสิ้นหวัง อยากให้ทุกฝ่ายหันหน้ามาคุยกัน เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนทุกคน ต่อมาค่ะ พวกเรามารักษาไม่ได้มาทำสงครามนะครับ อย่าปิดด่านแบบไม่บอกล่วงหน้าเลย คนต่อมาค่ะ ปิดด่านง่ายกว่าเปิดใจสินะ แล้วชีวิตพวกเราจะกลับบ้านยังไง เม้นต่อมาค่ะ เคยได้ยินว่าทางการไทยก็มีมาตรการช่วยเหลือเรื่องการรักษานะครับ แต่การจะเดินทางกลับประเทศมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง การให้ไปใช้ด่านช่องจอมที่อยู่ไกลออกไปอีกหลายร้อยกิโลเมตร มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ยั่งยืนเลยครับ ใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายและการเดินทางที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง ต่อมาค่ะ อดทนไปวันๆ หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในเร็วนี้ ฟังต่อเลยค่ะ อย่าให้พวกเราต้องเดือดร้อนไปมากกว่านี้เลยครับ
ต่อมาค่ะ แอบกลัวนะ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะระบายออกมา ความเห็นต่อมาค่ะ ตอนนี้เหมือนเรากำลังถูกทิ้งให้อยู่กลางทางเลยครับ จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ ความรู้สึกมันแย่มากๆ ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ หวังว่าจะมีใครมาช่วยพวกเราให้หลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ได้เสียที ฟังต่อเลยค่ะ ผมคิดว่ารัฐบาลของเราควรจะหาทางเจรจากับฝ่ายไทย เพื่อเปิดด่านให้พวกเราได้กลับบ้านโดยเร็วที่สุด นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ เพราะมันส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนนับร้อยนับพันคน ใครจะรับผิดชอบชีวิตพวกเรา ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา คนต่อมาค่ะ ขอบคุณพี่ไทยที่ยังให้รักษา แต่กลับบ้านก็ไม่ได้ จะให้ปักหลักอยู่เลยไหม ฟังต่อเลยค่ะ เจ็บก็เจ็บ กลับก็ไม่ได้ จะให้ตายคาชายแดนหรืออย่างไร ต่อมาค่ะ ด่านจอไม่ใช่ของเล่นนะครับ เปิดปิดแบบนี้ใครเดือดร้อนรู้บ้างไหม คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ผมภาวนาทุกวันให้สถานการณ์มันดีขึ้น หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ให้ด่านจอมเปิดเร็วๆนี้ หรืออย่างน้อยก็ขอให้มีมาตรการช่วยเหลือพวกเราให้ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยและสะดวกสบายกว่านี้เถอะครับ พวกเราไม่ได้ขออะไรมากไปกว่าชีวิตปกติสุข คนต่อมาค่ะ เมื่อไหร่ชีวิตชาวบ้านจะดีขึ้นสักทีนะ เม้นต่อมาค่ะ ทนไม่ไหวแล้วจริงๆ อยากให้ผู้ใหญ่เห็นใจพวกเราบ้าง ฟังต่อเลยค่ะ ตอนป่วยไข้ได้ไทยช่วย แต่ตอนนี้จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ คนต่อมาค่ะ แค่หวังว่าจะได้กลับไปกอดลูกเมียที่บ้าน ไม่ได้ขออะไรมากเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ก็ขอให้รู้ว่ายังมีพวกเราอีกหลายคนที่กำลังเดือดร้อนและสิ้นหวังอยู่ตรงนี้ เสียงของพวกเราอาจจะเบา แต่หวังว่าจะดังพอให้ผู้มีอำนาจได้รับรู้ และรีบเข้ามาแก้ไขปัญหาให้พวกเราโดยเร็วที่สุด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ คนต่อมาค่ะ มันยุติธรรมแล้วหรือที่ชาวบ้านต้องมารับกรรมแบบนี้ ต่อมาค่ะ ทำไมไม่คิดถึงใจเขาใจเราบ้างนะ ฟังต่อเลยค่ะ สงครามยังไม่เกิด แต่พวกเราก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน ปิดท้ายด้วยคนนี้ค่ะ หวังว่าคอมเมนต์นี้จะไม่พาผมไปติดคุกนะ แค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าพวกเราลำบากกันจริงๆ จากสถานการณ์ดังกล่าว ชาวกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบได้แสดงความอัดอั้นตันใจผ่านการแสดงความคิดเห็น ซึ่งสะท้อนถึงความยากลำบากและความรู้สึกที่ถูกละเลย แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรมากไปกว่าการบ่นเล็กๆน้อยๆ เพราะรู้ดีว่าหากพูดมากเกินไป อาจนำความซวยมาหาตัวเองได้ แน่นอนว่าชนชั้นระดับสูงในประเทศได้รับผลกระทบน้อยมาก ต่างจากประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะตามแนวชายแดน เพราะต้องพึ่งพาไทยหลายด้าน จะให้เข้าเมืองหลวงไปรักษา หรือซื้อของใช้ดีๆในห้างคงยากหน่อย การข้ามมาซื้อของกินของใช้ในไทย การใช้บริการโรงพยาบาลของไทยจึงถือว่าสะดวกสบายมากกว่า และดีกว่าด้วย หากรอให้รัฐบาลมาช่วยเหลือทุกอย่างคงยาก ดังนั้นผลกระทบนี้จึงตกกับประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ท้ายนี้ฝากช่วยกันคอมเมนต์ กดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วนะ